ความสดใสและรอยยิ้มของพี่น้องชาวหาดใหญ่คืนมาอีกครั้ง
ไอ้ยะมาตะเรามาเย้ากันโฮรักกันไอ้ยะอะโอโฮพี่บ่าวน้องสาวทูโกทูเลิฟโอโอโอเค
สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาไวตามินทูโกตัวจริงของคนใต้ประสานพลังกับเทศบาลนครหาดใหญ่โดยนายไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และอาร์สยามโดยบาวีอาร์สยามพร้อมทัพศิลปินนำความบันเทิงเต็มรูปแบบกับอภิฟรีคอนเสิร์ตไวตามินทูโกตัวจริงของคนใต้ใต้ร่วมใจคนใต้ไม่ทิ้งกันได้สร้างปรากฏการณ์แห่งความปลื้มปิติเทิดไทยองค์ในหลวงปลูกพลังใจคืนความสดใสให้พี่น้องชาวใต้
สำหรับไวตามิ้ลเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นสินค้าของคนไทยที่อยู่คู่คนไทยมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วสำหรับโครงการนี้นะครับคือโครงการไวตามิ้ลทูโกตัวจริงของคนใต้ เปิดโลกสดใสให้น้องก็นำของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมาช่วยเหลือกับทางโรงเรียนให้น้องๆได้มีอุปกรณ์การศึกษาครบสมบูรณ์เหมือนเดิมเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าหวังว่าโครงการเล็กๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะรวมเป็นก้อนใหญ่ๆให้พวกเราอยู่กันอย่างมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ยิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวัน
นอกจากนี้อาร์สยามยังขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะผนึกพลังคืนความสดใสให้ชาวใต้ในฐานะผู้สนับสนุนศิลปินเลือดใต้โดยมอบเครื่องดนตรีสำหรับวงโยธวาทิตให้กับน้องๆโรงเรียนอนุบาลในฝันด้วย
มาคืนความสดใสให้กับน้องๆครับนำสิ่งของต่างๆมาให้กับน้องๆรวมกับไวตามิ้ลนะครับซึ่งไวตามิ้วทูโกตัวจริงแห่งคนใต้ให้ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับรู้สึกสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่หรือว่าพี่น้องชาวใต้นะครับรวมทั้งพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับที่ประสบกับภัยธรรมชาติก็อยากให้ทุกคน เริ่มต้นกันใหม่ไม่เป็นไรครับและจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับ
ก็ดีใจนะคะที่พี่บ่าววีได้มาเยี่ยมโรงเรียนของเรานะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่มอบสิ่งต่างๆให้กับโรงเรียนของเราค่ะ
เจอคนสวยจังแล้วใครจะไม่มองก็ข้าวพนันแล้วใครจะไม่จอง
นอกจากน้องๆลูกหลานได้ฉายแววสดใสอีกครั้งจากการมอบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์การศึกษาและกีฬาผ่านโครงการไวตามินทูโกตัวจริงของคนใต้เปิดโลกสดใสให้น้องให้กับโรงเรียนที่ประสบภัยอีกกิจกรรมที่สำคัญคือการที่ชาวหาดใหญ่และพี่น้องชาวใต้ร่วมแสดงความสามัคคีโดยร่วมใจกันร้องเพลงถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชด้วยครับ และต่อกันด้วยการระเบิดความมันกับอภิฟรีคอนเสิร์ตไวตามินทูโกตัวจริงของคนใต้ใต้ร่วมใจคนใต้ไม่ทิ้งกันยิ่งเย้ายิ่งร้อยรอยฟรีชมฟรีเต็มที่ตลอดงานนำทีมโดยบาวีอาร์สยามพรีเซนเตอร์ไวตามินทูโกตัวจริงของคนใต้จบบรรจบวงเกลิมคณะก๊อปปี้โชว์ระดับประเทศเพื่อนำความสุขความสดใสกลับคืนสู่พี่น้องชาวใต้
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็ใจหัวใจกับฉันน้องเย้าไงพี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ย
นอกจากความยิ่งใหญ่จากอภิฟรีคอนเสิร์ตแล้วพี่น้องชาวใต้ยังได้ร่วมสัมผัสความคึกคักของกิจกรรมเกมหลากหลายแปลกตาและสนุกกับต้นยางใหญ่ที่ได้รับการตกแต่งเสมือนต้นคริสต์มาสโดยรายได้การจำหน่ายไวตามินทูโกมิได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทุกบาทเสมือนธารน้ำใจจากพี่น้องทุกคนช่วยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนของน้องๆที่ประสบภัยให้คืนความสดใสได้เร็ววัน
และในวันนี้ได้ศิลปิน ปักใต้จากค่ายอาร์สยามยกทัพกันมาจัดคอนเสิร์ตเพื่อแสดงให้เห็นว่าหาดใหญ่ back to normal คือเหตุการณ์กลับเข้ามายังภาวะปกติแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับศิลปินค่ายอาร์สยามและก็ไวตามิ้วทูโกในนามของชาวหาดใหญ่ครับ
งานนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างไวตามินทูโกตัวจริงของคนใต้ที่ประสานพลังความร่วมมือกับเทศบาลนครหาดใหญ่และอาร์สยามเพื่อร่วมกันสร้างพลังความสุขความสดใสให้กลับคืนมายังพี่น้องชาวหาดใหญ่และพี่น้องชาวใต้ทุกคนทั้งสนุกทั้งอิ่มบุญสมกับเป็นตัวจริงของคนใต้จริงๆครับ
เย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉัน